สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ผู้ประสบความสำเร็จในวิชาชีพบัญชี ผู้ที่เรายกมานะครับคือคุณบุญเลิศกมลชนกกุลนะครับ ประวัติการศึกษานะครับ จบประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช จากโรงเรียนกรุงเทพบัญชีวิทยาลัย จบอนุปริญญาที่ดิปโลมาทางบัญชีที่สิงคโปร์ เรียนต่อที่ Leicester Polytechnic ปัจจุบันคือ Stamford University ที่ประเทศอังกฤษ สอง ปี ก็จบปริญญาตรีด้านบัญชีและการเงิน Accounting and Finance และเริ่มต้นทำงานที่ พี ดับเบิลยู ซี สิ่งที่ทำให้ประสบความสำเร็จนะครับ หนึ่ง ทางด้านทัศนคติและความคิด ปรับตัวให้เร็วไม่ว่าจะเป็นงานในแง่ธุรกิจหรือมาตรฐานการบัญชี ต้องปรับตัวและพยายามเข้าใจในธุรกิจใหม่ที่จะเกิดขึ้น ต้องรู้จักปรับทัศนคติเพื่อทำงานร่วมกับคนที่ต้องทำงานด้วยกัน สอง ประสบการณ์นะครับ มีการจบการศึกษาที่สูงทำให้มีความน่าเชื่อถือต่อคนที่ร่วมงานด้วย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นผู้จัดการ PricewaterhouseCoopers ที่ซิดนีย์นะครับ ออสเตรเลีย ปี ห้าห้าถึงห้าเก้า เป็นหัวหน้าสำนักงาน PricewaterhouseCoopers ที่กัมพูชา ปี สี่เจ็ด ถึงปัจจุบัน เป็นผู้ถือหุ้นของบริษัท PricewaterhouseCoopers เอ บี เอ เอส จำกัด และนี่คือแนวคิดที่เขาแนะนำนะครับ ถ้ายังไม่รู้ว่าอยากทำอะไรในด้านไหนให้เริ่มจากการเป็นผู้ตรวจบัญชีเก็บเกี่ยวประสบการณ์ สองถึงสาม ปีแรก สอบให้ได้ ซี พี เอ แล้วค่อยกลับไปหาตัวเอง ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ